ตัวนี้ว่ะที่มันดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทางในในแบบนี้ เฮ้ย
โอ้ย ยังใหญ่อะ
เย่ โอ้ยสมโพธิกู กระโดด ซอดแม่โดนอะไรอ่ะขี้มึง อ่านี่ครับนี่โอ๊ตนักล่าครับวันนี้มา มานานายด้วยไต่ชื่ออะไรเนี่ย ไต่พลครับไต่พลนายช่างกิจ ใครไม่รู้ ไม่พอ ผัวผัวว่าผัววาสนา เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวดูผลงานครับนี่มาจอมเทียน นะครับ น้ำวันนี้น้ำทะเลเรียบครับเรียบเรียบ เรียบเรียบเรียบ โอ้โหเคย
เออตัวนี้ลงง่ายกว่า
นายอยู่ไหนนาย
ยังไงยังไง
มาแล้วนายมาแล้วเว้ยตัวแรกของนาย
โอ้ยใส่ตึงเว้ย
จะตึงเว้ย ตัวนี้ว่ะที่มันดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ๊
มาแล้วเว้ยนายมาแล้วเว้ย
เข้าตู้ เอ้ย
เมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลยตัวอะไรตัวใหญ่มาก นี่ใหญ่กว่าโลนะ
เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยวิ่งเฮ้ย
เป็นเล็กแล้วเลยโหสมโพธิ
กำลังห้าวเลยไซส์เนี้ย
วันนี้เลย แน่นเลยเจ๋งเลย สัตว์อัดคลิปด้วยไอ้เหี้ย
เปิดคลิปไปอะไรเงี้ย
เปิดดิ
แต่ไม่ถ่ายคลิปให้เขาเลย
ตัวเล็กไป
นับไหมเนี่ย
ไม่อยากนับหรอกจริงๆอ่ะ มันต้องนับแล้ว
ตัวเดียวอ่ะนะ
เออเดี๋ยวเดียว อย่าหลุดฮาเลยนะเอา
โอ้ แบบนี้เคยมีมีหลุดหรอกโธ่
ฮาเลยนะ
เหี้ยถ้า หาแล้ว
ติดหินปะเนี่ย
มาแล้วนี่ไง เนี่ยมาแล้วเนี่ย จุดกันต่อย โอ้ไซส์โคตรเล็กเลย
ได้อยู่
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะ
โอ้ แล้วหมายนี่เด็ด
โอ้
นี่ไง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โลนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ใหญ่ว่ะ
อุ้ย
หนวดเด็
คู่มันเลย
ไม่ใช่ วันของเขาเนี่ยวันของเขา
<laughs> ตามสบายเลยครับผม
แล้วหมึกมันจะฟ้องใช่ไหม
เอาละครับมาแล้วตัวสวยเลยครับ
อืม ใหญ่เว้ย รู้ยางนายนายแบบนี้ เฮ้ย
โอ้ย ยังใหญ่อะ
สีล้างคู่ดีกว่ามึงอ่ะ
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious.
ของผมก็ไม่ธรรมดานะครับดูด้วยเนี่ย
I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
เฮ้ย trophy แถวนี้ trophy แล้วโอ
I hate being open, I hate being broken.
้ย
I feel like an ocean, filled up with emotion.
คู่เนี่ยนายในคู่เว้ย
Anger ain't a potion, rub it on like lotion.
ไม่โดนวะ
I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go.
เออ
I feel so lost, never at home.
แต่กูไม่ โดนอ่ะ
Need to be strong, every breath hold.
โอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ใหญ่แล้ว แหละไม่เล็กแล้วสม
Cause I can't move on till I let go.
โพธิ
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
โอ้ เฮ้ยโดนเห รอ
Cause I
เฮ้ยใช่เว้ย เย่ โอ้ยสมโพธิกู โอ้ย โอ้ย
โล
กว่าแล้วเนี่ย
Wow.
โอ้ โทษ โอ้ย ถุงถุง โอ้หลวงพ่อนะหมานะหลวงพ่อนะมา
I can't move on
ถ่ายหน่อยโอ้โห
ไหนไงล่ะ
นั่นแหละ
Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at
แต่ไปขี้กันหน่อยหายวุ้ก็เออนี่ไง
กระดองครับ
Wow.
โอ้โห โอ้ย สวัสดีครับหมึกกระดองใหญ่ครับโอ้ย สุดยอด
หน้าโดนอะไรอ่ะ
ขี้หมึก โอ้ยไซส์ใหญ่ รู้ตอนนี้กี่โมงแล้วไหน
ตอนนี้ สิบเอ็ด
อันนี้คือเกือบครึ่งวันนะครับนี่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่รอบนี้นะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
นี่ร้อยกว่าตัวนะยังไม่ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
กระดองยังไม่ออกนะกระดองอยู่ในถังอยู่ ถังใหญ่นี่รอบเช้านะครับ น้ำเดินแล้วมั้งเนี่ย น้ำเดินนะมาแล้วน้ำเดินแล้วเดินเมื่อยแล้ว
น้ำเดินแล้วน้ำเดินแล้วกับถุงยางกันด้วยนะครับ
น้ำเดินแล้วโอ้โหถุงยางเลย โหด้านใน กี้มันมุดเพราะตัวนี้เหรอวะ
เฮ้ยทอดอร่อยนะกี่ตัวเนี้ย
เออ
ตัวใหญ่อะ
จากเซมิได้ด้วย
อืมมันไม่เคยชิคตัวใหญ่ได้มา
เอาหัวเรือวะ
โอ้น้ำเย็นน้ำบ่าย
ได้เหรอครับวันนี้
หลุดผมไปด้วย
ดูดิมีปะการังหลุดจริงอ่ะ
โอ้โดนคู่เลยเหรอ
คู่ดิ
แน่นอน
โดนคู่สิครับ
สายด้วย
คุณพ่อเดเลย น้ำเช้าให้เด็กเร็วๆตกก่อน
มาเอาหมึกหน้าบ้านเลยเนี่ย
เหี้ย
เลย
เนี่ยกู
ไอ้ลุยพันไป
อันปลายแล้ว
ทันแล้วเนี่ย
โลกไปหน่อย
อ๋อ โดนเหรอ บอกแล้วไปพิที่หัวเรือมั้งแล้ว บอกแล้วไปที่หัวเรือมั้งแล้ว ยกเลยยกเลยนั่นแหละ ไปให้เขาเออ
โอ้ยเมื่อย คันยาว
มันหนักนะ
หนัก
มาแล้วไต่ก็มา
มีไซส์ด้วยนะของไต
มาฮะนายตะกัว แต่สายเนี่ยเป็นฝูงอ่ะ
เออมันก็มีทุกรอยนะตรงเนี้ย
มีไซส์ประมาณนี้แหละ
นี่แหละแจ๋ว
ที่อร่อยที่สุดแล้วไซส์เนี้ย กำลังมันเลย เว้ย
Wake up, today's gonna be a good day.
พันสายไตเลย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
โอ้ยใหญ่เว้ย
Wake up,
บอกเลยกองแล้วเพิ่งมี เลยไหม
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
ยังอยู
Wake up, today's gonna be a good day.
่
Wake up,
ฮะ
today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration.
ไม่ใช่หน้า เราหน้าไต
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
เฮ้ย ก็มีหน่อยเอง
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
โอ้โหตอนนี้มัน อร่อยเนี่ย
Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh.
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
Head full of flies, so here come the clouds, uh.
มาเยี่ยมแล้วเราอ่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh.
หันหน้ามานู้นเลย โหมา มาเงียบๆเลยนะ
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration.
เอ้ยโอ้ยคนตัวแล้วแหละ
Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it.
โอ้ ย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
โอ้ย
Wake up,
ใหญ่ใหญ่ อุ้ยใหญ่ใหญ่
today's gonna be a good day.
อุ้ย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
ไต่ไต่ไต่ปล่อยเลย
Wake up, early, gonna rise with the sun.
เละแล้วแหละ
Step two, get some good, some
ผมปล่อยแล้วนะ
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
แจ๋วแจ๋ว
โอ้น้ำเย็นครับ สายเหนื่อยอีกแล้ว
ไอ้สีอะไรอะไรแดง
ไม่เป็นไรพี่เช็ดพี่เช็ดรอบหนึ่งไม่ได้ฟรีนะครับบวกไปสองร้อย
I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
สองร้อยสองร้อยเพื่อนบ่อยๆ ได้
Got will, got fight, got pride, got reason.
โอ้โห
If they wanna go eat, then you know
อ่าชิบหายแล้วไง
ลืม บอกแล้วที
I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
โอ้ไม่ทำเยอะ แล้ว
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
นายกูเยี่ยมมา นานแล้ว
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the
นายครับ
ไซส์ดีไซส์ดี
webs I'm weaving.
ไหนดูครับดูนะนาย
I could take this crowd from seeing
เอายกให้ดู เลยเนี่ย
โอ้
to believing. Got a taste for blood and my
ย
เร็วเดี๋ยว พ่น
tongue keeps bleeding from the words I spit.
หนึ่งสองโอ้นั่นให้ดีไหม
So sharp, so freezing, so cold.
เดี๋ยวถ่ายด้วยครับ
Behold, frostbite.
ดึงแป๊บแป๊บแป๊บเลย ขอบคุณนะ
คุณนะครับ
โอ้ยใส่บึกบึกหลักหนวดเดียวด้วย
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งงัดนะไม่ต้องงัดครับไม่ต้องยก อยู่ในน้ำนั่นแหละ
เออพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเดี๋ยววางขาดระวังขาด
เฮ้ยจะโอ๊ตปล่อยกันเลยดิ
ให้มันอยู่ในน้ำก่อน
ให้มันอยู่ในน้ำ จัดการไม่ต้องยกไม่ต้องยก
เฮ้ยได้เฮ้ยหัวเรือได้กันใหญ่เลย
เฮ้ย ผัดกันไงผัดกันเห็นไหมชายนอกตัวใหญ่ มันไม่คือชายนอก
ตามกันแล้วเราอ่ะ
กินอยู่เฉยๆไม่กินเลย กินเลยไม่ต้องอาย
โอ้ดูดิ
โอ้โห ยังใหญ่อะ
<laughs> มีชายนอกเลยเนี่ยนะ
เอาละสักแค่นี้พอครับ
ใหญ่ปะ
โอ้ยตัวเมียด้วยคู่มันแน่เลยเกีย
โอเค
มีแต่ไซส์แบบตึงๆนั่นเลยวันนี้
ดีแล้ว
สุดยอด
ดีแล้ว
ดีแล้วนี่ไงสมโพธิกูมาแล้ว
ไหนบอกชอบตัวเล็กกันไง ไม่เอาตัวเล็กกันแล้วเหรอ
ตัวเล็กก็มันก็อร่อยไงตัวใหญ่มันมันไง เอาความมันกันสิ
อืมนึกว่าไม่ชอบ
ไอ้เล็กอะใจฝันก็ตกได้เอ้ยนั่นไง
นึกว่าชอบตัวใหญ่พี่รับจบเองไม่เป็นไรพี่เอากลับบ้านได้
<laughs> เดี๋ยวนั่นไงนะหมานะนั่นไงอ่ะซุ่มนะ
ว้ามังกรส้มไม่ทำงานซะละ
โอ้ยไซส์ใหญ่เว้ยเฮ้ยชายนอกอะนะ
โอ้สีแดงเหลือบๆของเขาดีจริง
อันนี้หินนั่นแหละ เฮ้ยใหญ่เว้ย เนี่ย โอ้ ไม่ไม่ไม่ใครคันที่แคสด้วยโคตรหนักเลยอ่ะ
อย่างหนักอ่ะ
ใช่ใช่เรามาถูกต้องแล้ว ไอคนไม่มาเสียใจ
ปวดมือแล้วเนี่ย
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ บอกแล้วโอ๊ตน้ำบ่ายสีเด่นน้ำบ่าย น้ำบ่ายโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งย้ายมันมีอีกมันมีอีก
คู่มาแล้ว
อืม สมโพธิก็มาเว้ยนายๆก็มาสมโพธิก็มาเว้ยแล้วสิทธิเลศอ่ะ
รีบตกสิรีบตก
ไอ้เหี้ยโอ้โห แหมหลังเรือหัวเรือนะ เฮ้ย นายเว้ย มันเล็กไปดูสินี่นี่ตัวใหญ่เบ้อ นะ นายมาเงียบนะ
มาเงียบๆครับผมไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไอ้แสบมุกกุย นาย บอกแล้วหมดอยู่ตรงไหนก็กินหมดน่ะ บอกแล้วอดน้ำบ่ายไม่เชื่อ ไอสัตว์เด้งยิบหายเลย
ทำมึงหลุดไหน
กำลังพ่นเลยพี่โอ๊ตโอ้โหมันพ่นออกกัน แรงไม่ไหว เกือบ
โอ้ยบอกแล้วอดน้ำบ่าย
เสียงเลย
เฮ้ยนั่นไง
ที่มันยิงก็ไปทิ้งแล้ว
ไอ้ซ่านั่นในนั่นในนั่นในโอ้ยนั่นตีนไม่นอนตกเลยล่ะ
ต้องสู้มันหน่อย
ใหญ่ใช่ไหมมึงใหญ่
เฮ้ย
คือมาเทียตัวต่อย
กำลังจะเข้าช่วงลมมานะครับ
ไหนบอกเปิดที่นั่งจนเมื่อยแล้วนะ
เฮ้ยรอบเรือเว้ย
เหลือทุกคนละเหลือแต่พี่ เหลือแต่เกา
โอ้ มาแล้วกำลังมาแล้ว
พี่ยกพี่อาจจะโดนก็ได้โป๊ะไม่โดน
เฮ้ย
สิบหก
โหทะเลเรียบกิ๊บ
เลย
แป๊บเดียว มันจะมาลม
สามโมงกว่านะ ไม่ไม่มาทีเดียวตู้มเลยมั้งเนี่ย
ไม่แต่มันจะค่อยๆโชยมาแล้ว ค่อยๆขาวขึ้นแต่ถ้าเขาอยากจะมาก็มาตูมเลย
ไม่แน่อาจหลอกเราก็ได้
ยังไม่เปลี่ยนนะของพี่มาอัปเดตทุกชั่วโมงนะ ตอนนี้ลมมันเบา มันค่อนมาแล้ว ว้ายบอกแล้วถ้าพี่ยกพี่ก็จะโดน นี่ไม่ได้ยกอืม นี่ผมลูกค้าไว้ใจผม
หัวเรือก็โดนแล้วนะ
โอ้โหมาเว้ย
อืม
เฮ้ยหัวเรือก็มาเว้ย
ไม่ยอมไต่ก็เลยทีเดียวมัน
กินดีจังว่าคันแคสเนี่ย
โอ้โหเมื่อชิบหายเลยอะ
ไม่ใช่
มันเกะกะทำใจ เกวนใจ
หนัก
อืมทะเลเรียบกิ๊บ
จิกหัวมาเลย เอามาไหนลมโชยมานั่นแหละ
ชุดที่สองแล้วนะครับ
รอบบ่ายครับนี่รอบบ่ายนะครับ
อันนี้น้ำบ่าย
น้ำบ่ายน้ำบ่าย
อ่า
ยังไม่หมดนะเนี่ยโหดูเด
โอ้โห
สายหยิบมาเรื่อยๆครับหมึก
พี่โอ๊ต เรือเอียงแล้วนะหมึกเนี่ย
ไม่ใช่กูหนัก
รอเหรอ
<laughs> โอ้แล้วโอ้โหรอบบ่ายเนี่ยรอบบ่ายเยอะรอบเช้าหน่อยนะ
เป็นกองเลยอ่ะ
โอ้ยสายหยิบมาเรื่อยๆเลย
กองนี้แม่งก็ต้องมี
เชือกกองเนี้ยสิบโลอ่ะ
หลายโลอ่ะ
สิบกว่าเนี่ยกระดองสองตัวเท่าไหร่ล่ะ
กระดองตัวใหญ่กระดองตัวหนึ่งก็ โลสองโลอ่ะ
กระดองกูใหญ่กว่าเลย
รอตายเลยสี่ห้าตัว
โอ้ย
They feeling I could tear you apart or I could go heal 'em.
ครึ่งวันกว่านะ ครับ
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
หลงเนี่ยโอ้
I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling.
นี่ไต่คนนี้ครับ ไต่พลไต่ พล
Got lust for change, I just love the feeling.
ไอ้เหี้ยโรเลน
Uh.
นายกูอีกแล้วเหรอ
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
นาย
Head down, push forward through the tough times.
เออเรือเหมือนกัน
Anything worth doing is a tough Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it.
ไอ้โดนโดนด้วยเหรอ
I got drive, got sight,
โดน
เรียบเหรอ
always have a vision. I go by at night, I be in my feelings.
รอไต่ก่อน
I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens.
นั่นไง หันไปทางนู้นดิ
Got will, got fight, got pride, got reason.
หัน ไป
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
งาน ไง นู้นหันทางนู้น
ไปสายโอ้โหแฉะเลยกูสมโพธิหลอกกันดีกว่า
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view.
โอ
The pain is never gonna stop if it's controlling you.
้ หมึกหมดเว้ยเฮ้ย
I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room.
ไหนเปิดสิ
I know that time can heal it all if you're patient, and soon
ไหน
จะถึง แล้ว
it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the
กลับแล้วครับ โอ้ยโอ้ยกลับแล้วกลับแล้ว
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain.
ดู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 ครับผลงานวันนี้
กิโลครับสายวันนี้ ดูดูแล้วประมาณกี่โลครับ
ประมาณยี่สิบป่ะ
อ่ามียี่สิบครับมียี่สิบโล
ประมาณยี่สิบโลครับนี่ของงานวันนี้ครับ ไต๋พล นี่ครับ วันนี้น้ำ
เดือช็อต
วันนี้น้ำเดือดมากสุดยอดฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ๊ตนักล่า